เจ๋งไปเลย ขอฉันเป็นคนแรกได้ไหม เอาสิ โอ้โห มันคืออะไร ห้องน้ำอ๋อ ฉันไม่เข้าใจเลย ฮะ ตลกจัง แปลกมากอ๋อฉันเข้าใจแล้ว ข้างในมีผงแสนอร่อย และมีอมยิ้มสีฟ้าสองอันให้จุ่มลงไปด้วย ก่อนอื่นให้เลียแล้วก็จุ่มลงไปในผงแบบนี้ แบบนี้อร่อยกว่าเดิมเยอะ เจ๋งอะ โอ้อยากรู้จังว่าอมยิ้มอันที่สองมีรสชาติเป็นยังไง ต้องลองดู โอ้โห เปรี้ยว แต่ฉันชอบนะ ฟีบี้โชคดีจังฉันอยากลองเหมือนกัน เธอก็มีขนมของเธอนะลองสิ
Okay.
จริงด้วย โอ้โห นี่มันวิเศษไปเลย ฉันชอบอาหารสีฟ้ามากๆโดยเฉพาะเจลที่เป็นแบบนี้ และลูกกวาดก็อร่อยเกินบรรยาย ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน
Cool.
แค่ต้องบีบเจลลงไปเท่านี้ก็ลองได้ ไปกันเลย ตอนนี้ก็เอาเข้าปาก เป็นรสชาติที่สดชื่นจริงๆ โอ้โห ฉันอยากกินจุ๊บจุ๊บแบบนั้นบ้าง ซูซี่ขอเจลนิดนึงได้ปะ
What?
เออ ก็ได้เอาไปสิ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องให้ผงลูกกวาดกับฉันด้วยนะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันเทลงไปให้เธอ ขอบคุณ นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ใช่แล้ว เอาไปสิได้เจอนี้ขนมของเธอจะอร่อยยิ่งขึ้นนะ โอ้ใจดีจริงๆขอบคุณสำหรับมิตรภาพของเรา โอ้ออกมาอร่อยมากๆ เห็นด้วย มันทั้งหวานและก็เปรี้ยวในเวลาเดียวกัน สุดยอดไปเลย พวกเราเก่งมาก ไอเดียก็เจ๋งด้วย ตอนนี้ลิ้นของเราก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตลกจัง ใครจะเปิดก่อน มาตัดสินกันไหม
Okay.
ได้เลย เป่ายิงฉุบ ฉันชนะ โอ้เย่ โอ้โห ฉันได้เจลลี่ในกระบอกฉีดยาอันใหญ่ ไม่อยากจะเชื่อ
Cool. Oh, really?
มันทั้งสวย
Yahoo!
และก็อร่อยมากด้วย เจ๋งอ่ะ โอ้ดีสิ ฉันยังมีลูกกวาดด้วยนะ เจ๋งจัง ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ดูสิ มันเป็นประกาย แล้วก็มีเสียงโซ่ที่ลิ้นของฉันด้วย เจ๋งไปเลยฟีบี้ ฉันอยากลองกินคู่กับเจลลี่ดู นี่มันสุดยอดไปเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ได้เลยจ้า โอ้ไม่นะ ฉันได้ชีสเหม็นๆ ดูเหมือนมันจะขึ้นราด้วยฉันหายใจไม่ออก น่าสงสารจังซูซี่ เราต้องช่วยเธอ พนันได้ว่าการฉีดเจลลี่หวานๆเธอครั้งเดียวต้องทำให้เธอกลับมามีสติแน่นอน อ๋อ เอา ขอบคุณนะฟีบี้ฉันรอดแล้ว และชีสล่ะไม่ฉันไม่กินเสียใจแต่เธอต้องกินมัน ก็ได้ น่าขยะแขยงนี่มันแย่ที่สุดเลย ฉันขอโทษนะซูซี่แต่ว่าเธอทำได้แล้ว อ๋อเจ๋งไปเลยเราโชคดีมาก จริงด้วยตีมือกันหน่อยมาเลย ฉันได้เจลลี่ทาปากสีฟ้า ได้เราแต่งหน้าสวยๆกันแล้ว
Okay.
อ๋อ มันอร่อยมากๆฉันชอบจัง ฮะเจ๋งด้วย อ๋อฉันยังมี sprinkle อีกด้วย เราสามารถเต้นกับมันได้โอ้ ตอนนี้มาตกแต่งปากดีกว่า เจ๋งฉันมีความสุขจัง ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว สุดยอดดูนี่สิฉันมีลูกตา กุ๊กกุ๊กกุ๊ฮะตลกอ่ะ ใช่แล้วเราจะเป็นยังไงถ้าเรา sprinkle ที่ลูกตาด้วย อยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ มาหาคำตอบกัน ไอเดียเจ๋งมาก อ๋อมันนุ่มนุ่ม พิเศษไปเลย แถมยังมีน้ำหวานในหลอดด้วย สุดยอด นี่มันเจ๋งมากจริงๆ เราเก่งมาก เดี๋ยวก่อนตอนนี้ตาฉันเปิดแล้ว ฉันชอบอมยิ้ม แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันคืออะไรหนอนผีเสื้อมันจากไหนฮะ ฮะตลกเป็นบ้า แล้วฉันได้อะไร โอ้มันคือระเบิดเหรอแม่จ๋าน่ากลัว มันจะไม่ระเบิดใช่ไหมเธอเป็นอะไรมันคือขนมนะ ฉันขนลุก ฉันก็ได้จะลองดู โอ้ฉันรอดแล้วเธอพูดถูกแน่นอนอยู่แล้วเธอสามารถเข้าปากได้ จริงด้วยขอบคุณนะ โอ้มันเปรี้ยวมากฮะเธอทำหน้าตลกจัง เจ๋งฉันอยากกินมากกว่านี้ขอฉันสักคำได้ปะไม่ ขี้งกจริงๆแต่ฉันช่วยเธอไว้นะ ให้เกิดอะไรขึ้นหมดแล้วเหรอ นอนเสียดายจัง ฮะมีคนกินเยอะไปแล้ว ฉันนึกว่ามีมากกว่านี้สิอีกนะ แม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครก็ได้ช่วยด้วยมันจะระเบิด มันก็แค่ขนมช่างเถอะ โอ้
Come on!
แล้วเข้าสิ โอ้ไม่นะฉันลืมลูกกวาดไปเลยมันน่ากลัวแค่ไหนแม่จ๋าแต่เดี๋ยวก่อนสิมาอร่อยนะฉันชอบมันหวานๆเหมือนที่ฉันชอบเลย เอ้ยน่าขยะแขยง โอ้ไม่นะไม่อยากขยับในปากของฉันนะแย่ น่าขยะแขยง ฮะเธอยังไม่ลืมอมยิ้มที่เหลือใช่ปะ ให้ตายเถอะ อ๋อไอเดีย ฟีบี้อยากเห็นเคล็ดลับของฉันไหม ดูนะ1 2 3บูมหายไปแล้ว ฉันมีไอศครีมที่เจ๋งจริงๆอะไรอีกเนี่ยพอกันทีฉันทนไม่ไหวแล้ว เจ๋งมากซูซี่ นี่สาวๆใช่อมยิ้มของเธอหรือเปล่า โอ้ ยอมรับมาแล้วคืนไปซะ มันคืออมยิ้มของซูซี่ ไม่นะอย่า แบบนั้นแหละ ฮะเคล็ดลับไม่สำเร็จใช่ปะ ฉันให้เธอก่อนไม่ฉันให้เธอ อ๋อขอบคุณ อ๋อฉันได้น้ำอัดลมเจ๋งฉันหิวน้ำมากๆแล้วเมื่อไหร่จะลอง
Cool.
สุดยอด โชคดีจังเลย
Yahoo!
นี่สำหรับเธอนะเพื่อน อร่อยจัง เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดว่าแก้วนี้ทำมาจากเยลลี่จริงด้วย สุดยอด
Cool.
เจ๋งอ่ะ ขอฉันเปิดเลยนะ แน่นอน โอ้โหโชคดีจัง ฉันได้เยลลี่แบบนี้ฉันรักมันมากมันคือสีฟ้าแล้วก็หวานด้วย ฉันมีความสุขจัง แล้วเธอล่ะชอบอาหารสีฟ้าไหมถ้าชอบงั้นก็กดไลค์ด้วยนะ นี่ซูซี่ฉันต้องการหลอดเพื่อดื่มน้ำจากแก้วนะ ฉันขอเยลลี่สักอันได้ปะ
Oh no!
อะไรไม่มีทาง เฮ้ยขี้งกโอ้โหนั่นอะไรอะไหนฮะติดกลับแล้วเธอขโมยเยลลี่ของฉันไป โทษทีแต่ฉันต้องการหลอดจริงๆนะเจ๋ง ไม่ยุติธรรมเลย อ๋อไม่เอานะไม่เห็นต้องโกรธอยากลองขนมของฉันไหม เอาสิอย่างนี้ถึงยุติธรรม อ๋อมันอร่อยมากๆโอ้เย่ฉันรักอาหารสีฟ้าสุดๆฉันขอเริ่มก่อนนะ โอ้พริกแดงอะ โอ้นี่มันเผ็ดสุดๆฉันไม่อยากกินมันเลย แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วตาเธอ โอ้ฉันได้ขนม Kinder Surprise มันเยี่ยมมากน่ากินมาอร่อยสุดๆแบ่งฉันบ้างไม่กินพริกของเธอสิ โอ้ฉันต้องกินพริกจริงๆอะ มันน่ากลัวมากต่อให้กินกับช็อกโกแลตก็ตาม แต่ว่าถ้าไม่กัดมันล่ะ ใช่แล้วมันก็กินได้
Hey! What?
ไม่แล้วเข้ากัดเข้าไป ก็ได้จะรีบกิน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ อ๋อตอนนี้ฉันเหมือนกาต้มน้ำร้อนๆเลยกำลังลุกเป็นไฟ
Oh no!
ฉันต้องมองเธอผ่านแว่นสุดพิเศษของฉัน อ๋อฉันเหมือนมังกรพ่นไฟได้ และข้างในฉันก็ลุกเป็นไฟแดงยิ่งกว่าแดง ฉันต้องดื่มอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แบบนี้ค่อยยังชั่ว หมดหรือยัง เอาเยี่ยม แต่ฉันสกปรกหมดเลย ไม่เป็นไรแค่เช็ดก็ออกแล้ว เอาล่ะโอ้ไม่นะคินเดอร์ของฉันละลายหมดเลยอะ เธอทำอะไรกับคินเดอร์เซอร์ไพรส์ของฉันเนี่ย โอ้จริงด้วยมีของเล่นสงสัยจังว่าอะไรข้างในมาดูกัน และมันคือไข่คินเดอร์เล็กๆฉันชอบมันมากๆเขาน่ารักเหมือนเด็กน้อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆฉันชอบช็อกโกแลตคินเดอร์เล็กๆแบบนี้มาก จุ่มลงไปในช็อกโกแลตให้หนากว่าเดิมขอฉันบ้างสิไม่มีทางนี่มันคือคินเดอร์เซอร์ไพรส์ของฉัน ใช่มันอร่อยมากแต่เธอไม่เข้าใจหรอก
Hey!
มาเปิดพร้อมกันไหม โอ้น่าสนุกจังเลยเราได้ Pop It งั้นฉันจะลองก่อนฉันได้ Pop It ที่เจ๋งมาก แต่มันทำมาจากอะไรล่ะ
What?
ฉันไม่เข้าใจเลยมันแปลกมาก ต้องลองเล่นดู แต่ว่ามันกดไม่ลงอะสงสัยจังว่าทำไม ฉันกดลงไปแรงมาก โอ้อะไรกันมันเป็นรูเลย แต่ว่ามีกลิ่นหอมมากแถมยังรสชาติดีสุดๆนี่ไม่ใช่ Pop It ธรรมดาแต่มันกินได้ บางทีของฉันอาจจะกินได้เหมือนกัน แต่มันกัดไม่ได้เลยแล้วถ้าด้านนี้ล่ะ เราเข้าใจแล้วนี่มันคือ Pop It ธรรมดา แล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย แล้วถ้าฉันจุ่ม Pop It ลงไปในช็อกโกแลตล่ะ นี่มันวิเศษมาก ความหวานของช็อกโกแลตกับเยลลี่มันเข้ากันอย่างสุดๆเลย สุดยอดสวยจังแล้วก็อร่อยด้วย นี่ขอฉันเล็กๆได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ แล้วฉันทำยังไงกับมันดีงั้นมาลองเล่นกันสักหน่อย โอ้แต่ว่าฉันนึกอะไรออกได้แล้วถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์นี้แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็น เยี่ยมเลย
What?
ตอนนี้ฉันแค่ต้องรอสักหน่อย แล้วฉันได้ Pop It ช็อกโกแลตที่สวยที่สุด
Yes!
เยี่ยมช็อกโกแลตแช่แข็ง มันเจ๋งมากน่ากินวิเศษไปเลย เอาใช่แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตเหลวด้วยนะแล้วมันจะออกมาเป็นอะไรมันดูกัน มันต้องออกมาเป็นอะไรที่อร่อยแบบเกินบรรยายแน่ ใช่แล้วล่ะดูสิ มันเจ๋งมาก อะไรเหรอทำไมอะให้ฉันมั่งสินะ แน่นอนว่าไม่ เสียใจจังเลยอะฮะซื้อหมวย Pop It ของเธอ และฉันจะทำอะไรสักอย่าง มันผ่อนคลายมาก ฉันสามารถเล่นกับมันได้ทั้งวัน มันทั้งวิเศษและก็เพลินจริงๆ
What?
เฮ้ เอา pop it ของฉันขึ้นมานะ นี่ไม่จะเล่นกับมันนะ เอามา ไม่ โอ้มันขาดแล้วทำยังไงดีอะเราทำอะไรลงไปเนี่ย โหเซ็งสุดๆเลย เฮ้ฉันเล่นส่วนนี้ได้อยู่อะ โอ้เจ๋งเธอก็สนุกได้นะ ใช่ฉันเล่นด้วย มันสนุกมาก ฉันจะเปิดก่อนนะ โอ้ไม่ฉันได้ข้าวโพดอะ ต่อให้กินกับช็อกโกแลตมันก็ไม่อร่อยอยู่ดี แล้วของเธอล่ะ ฉันได้ไอศครีม เยี่ยมเลย เธอได้ข้าวโพด แต่ฉันแบ่งไอศครีมให้เธอได้นะ อยากได้ไหม เธออยากกินหรือเปล่า อยากสิแน่นอน ฉันอยากกิน อ๋อฉันล้อเล่นนะ แน่นอนฉันไม่แบ่งไอศครีมให้เธอหรอก แต่ฉันจุ่มมันลงในช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้เลย มันต้องเป็นไอศครีมกับช็อกโกแลต มันอร่อยมากๆ เจ๋งไปเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ ต่อไปจะเอามา2 อัน แล้วก็จุ่มในช็อกโกแลตพร้อมกัน เยี่ยม อะไรจะดีกว่าไอศครีม1 อันล่ะ ก็ไอศครีมเคลือบช็อกโกแลต2 อันไง นี่มันน่ากินมาก ฉันรักมัน ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันกินหมดแล้วล่ะ แต่ว่ายังเหลืออีกไหม แต่ นี่แบ่งฉันบ้างสิเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่แล้ว แบบนี้แหละฉันสามารถกินไอศครีมสุดท้ายของเธอได้ ส่วนเธอก็แข็งอยู่ตรงนั้นไปนานๆนะ ส่วนฉันก็ได้ไอศครีมได้ช็อกโกแลตและกินอย่างมีความสุขเลย นี่มันน่ากินมาก นี่มันดีสุดๆ เป็นรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าฉันทำยังไงกับเธอดีอะ เอาล่ะ ฉันควรละลายเธอ ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำมันแล้ว เพราะว่าฉันกินหมด โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ไม่นะไอศครีมของฉันอยู่ที่ไหน มันหายไปไหนเธอกินใช่ไหม งั้นตอนนี้กินข้าวโพดเธอซะ
Okay.
แน่นอนฉันกินข้าวโพด ตอนนี้มันดูไม่น่าขยะเท่าไหร่หลังจากกินไอศครีมแสนอร่อยไปแล้วอะ แต่ไม่ล่ะมันยังน่าขยะแขยงอยู่ดี แต่ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันแค่ต้องเขย่าข้าวโพดแบบนี้ แล้วก็จะได้อะไรนั่นเหรอ ฉันไม่ต้องการมันแล้ว แต่มันข้าวโพดสิต้องการ ฉันจะมันให้อร่อยขึ้นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน แน่นอนมันจะเป็นป๊อปคอร์นแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เจ๋ง มันเป็นตัวเข้ามาในปากฉันเลยอะ อร่อยมาก และตอนนี้มันจะกลายเป็นอาหารจานเด็ด ไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นธรรมดาเท่านั้น เพราะยังมีช็อกโกแลตจากน้ำพุอีกด้วย ใช้กระบวยตักขึ้นมาอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถังเลอะเทอะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ฉันจะกินป๊อปคอร์นช็อกโกแลตแสนอร่อยแล้ว เยี่ยมมาก อร่อยจัง อะไรเหรอ แบ่งฉันบ้างสิ แค่นั้นเดียวก็ได้นะ
Okay.
ฉันจะรับ ฉันรอรับอยู่ แล้วเข้าฉันรออยู่ แล้วเข้า
Hey!
รับนะ ถ้าเธอรับได้มันก็เป็นของเธอนะ อีก ขออีก โอ้ยไม่ยุติธรรมเลย อย่าดึงนะ ป๊อปคอร์นห่อหมดเลยอะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกด้วย ให้ตายเถอะ ตอนนี้ฉันขอเปิดก่อนนะ โอ้ว้าว โคคาโคล่า มันสวยมาก แล้วเธอล่ะ น่าสนใจจัง โอ้ย มันคือบรอกโคลี่อะน่าขยะแขยงสุดๆ ไม่อร่อยเลยสักนิด โคคาโคล่าที่รักของฉัน นี่ขอฉันบ้างสินะ ไม่มีทาง ฉันดื่มเองให้หมดขวดเลย แต่ว่าฉันยังมีช็อกโกแลตด้วย งั้นจะผสมกันกับโค้กและช็อกโกแลต แล้วมันจะได้โค้กและช็อกโกแลต เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ไหลออกมาจากขวดอ่ะ
Uh-huh.
เอาไม่นะ มันหกหมดเลย อะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันสกปรกหมดแล้วอ่ะ แต่ว่ามันอร่อยอยู่ดี ใช่ มันอร่อยมาก ถ้าฉันระวังให้มากกว่านี้ก็คงจะดี แต่ยังไงก็เจ๋งมาก
Could you please?
ขอฉันสักคำสิ ได้ไหม ไม่ไม่ไม่กินบรอกโคลีของเธอสิ แค่กินก็น่าขยะแขยงแล้ว บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ แน่นอนมันเหม็นเขียวอยู่ดี ยังไงก็ไม่อร่อย ให้ตายเถอะ มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะงั้นฉันกินมากกว่าคำเดียวไม่ได้แล้ว ไม่พอกันที ขอบคุณฉันอิ่มแล้ว เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะรีบกินแล้วเข้า ฉันคงต้องทนกินบรอกโคลีเหม็นๆกับช็อกโกแลตให้หมดสินะ โอ้ให้ตายดูสิ เออมันแย่มาก ฉันเคี้ยวไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากกลายเป็นผักเหม็นเขียว โอ้ยฉันรู้สึกแย่ชะมัด เออ เธอตลกจัง โอ้ไม่นะฉันจะเป็นลมเพราะกินตดนั่นนะ ใช่มันเพราะบรอกโคลี่อะ ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหม เราถูกขังงั้นเหรอ แม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเรา โอ้โห คริสตี้ดูนั่นสิ ดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ กล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน
Okay.
โอเคงั้นฉันจะไปดู มันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วยมันคืออะไรเนี่ยมันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้ว เธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเราฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะเจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วย อย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าคริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วบอกว่าจะไม่มีหนอนในนั้นฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้
Hey, you!
มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะงั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลยในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆเอาล่ะแล้วมันคือ อะไรนะ อ๋อ ผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้วเธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยเหมาะกับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้และพาเราออกไปมันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่ น่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้วเราต้องหากุญแจให้ได้ โอเคนี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน มันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มาแล้วได้เวลาของฉันเราจะพาเราออกไปจากที่นี่ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลยมันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอเจอแล้วโอ้ย เยี่ยมมากกุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆอะไรอยู่ข้างในมาดูกัน เชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึงแต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะสีฟ้าเหมือนกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมือนกับเธอจริงๆด้วยคริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เราแล้วมันคืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆและฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะมาดูกัน โอ้นั่นมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สอบเธอสมสีฟ้าเมื่อกี้ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว
No.
ก็ได้ฉันจะไปก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะมันดูเหมือนลื่นๆนะแล้วมันคืออะไรอ่ะแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ แล้วก็อร่อยมากด้วย ดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เองคริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยเธอโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว มีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย ยังได้กินด้วยฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอพอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะอะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไปทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อมันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้วเร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอกทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวเธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอดไม่ธรรมดาเลยไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึงแล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอแปลกจังเลยมีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่ๆโอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้มันอยู่ในนี้จริงๆเอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลยเราทำได้เอาไปจากที่นี่กันเปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้มันได้ผล เย้จากที่นี่กันเถอะ